สลับมาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับการฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายล่าสุดวันนี้มีข่าวดีเพราะส่งคืนพื้นที่แล้วครับ รองนายกภูมิธรรมนะครับได้ลงพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทำพิธีส่งมอบคืนพื้นที่หลังจากการฟื้นฟูน้ำท่วม นายภูมิธรรมบอกว่าการช่วยเหลือเยียวยานอกจากกำลังพลจากภาครัฐแล้วยังมีเอกชนจิตอาสาและชาวบ้านที่สนับสนุนช่วยกันฟื้นฟูสร้างบ้านน็อกดาวน์ให้กับชาวบ้านที่บ้านเสียหายทั้งหลังก็ขอชื่นชมและขอบคุณน้ำใจ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะเป็นการฟื้นฟูระยะสองซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความแข็งแรงป้องกันภัยพิบัติในอนาคตและส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนการฟื้นฟูกิจการโดยส่งมอบภารกิจให้กับหน่วยงานในพื้นที่ร่วมดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูกันต่อไปครับ